เรื่อง ลับเศรษฐี ณ แคว้นซู่มีเศรษฐีคนหนึ่งที่ร่ำรวยขึ้นมาจากความยากจนโดยแท้ เรื่องราวของเขาถูกเล่าต่อๆกันไป และเลื่องลือไปสู่แคว้นอื่น ชายยากจนนามลู่เดินทางดั้นด้นจากแคว้นหยงมาสู่แคว้นซู่ เพื่อสอบถามเคล็ดแห่งวิชาร่ำรวย ซึ่งเศรษฐีก็มิได้หวงวิชาแต่อย่างใด เพื่อก้าวเข้าสู่ความร่ำรวยแล้ว ข้ายินดีนัก เพราะวิธีการของข้านั้นไม่ยากเย็นอะไรเลย นั่นก็คือข้ามีอาชีพลักขโมย เพียงปีแรก ข้าก็พอมีกิน พออยู่พอใช้ เข้าปีที่สอง ข้าเริ่มเหลือกินเหลือใช้ แต่พอเข้าปีที่สามนี่สิ เงินในคลังของข้าก็พอกพูนขึ้น ครอบครัวของข้าเปี่ยมด้วยอาหารการกิน ยุ้งฉางนั้นเล่าก็อุดมไปด้วยพืชผักผลไม้ ลู่ไม่ได้ถามอันใดอีก นับจากนั้น ลู่ก็ดำเนินชีวิตแบบนอนกลางวัน กลางคืนออกทำงานด้วยการย่องเข้าบ้านผู้อื่นเพื่อหยิบฉวยของมีค่าของเจ้าของบ้าน และเพียงระยะเวลาไม่นาน ลู่ก็มีฐานะดีขึ้นจนเห็นได้ชัด เขาปลื้มใจกับความสำเร็จของตนยิ่งนัก และตั้งใจว่าอีกสองปีให้หลัง เขาคงร่ำรวยเท่าเศรษฐีแห่งเมืองซู่ และเมื่อนั้นเขาจะกลับไปขอบคุณปรมาจารย์ของเขา หากแต่ทุกอย่างไม่เป็นดั่งคิด กลางดึกคืนหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็จับกุมเขาได้ ลู่ทั้งงงทั้งตกใจประหลาดใจ ท่านจะจับข้า ท่านก็ต้องจับเศรษฐีเปาแห่งแคว้นซู่ด้วย เพราะเขามีอาชีพลักขโมยเช่นข้า เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาเคยได้ยินเศรษฐีเปามาบ้าง แต่ไม่เคยได้ยินว่าเขาเคยเป็นขโมย แต่ลู่ก็ยืนยันว่าเขาได้รับคำแนะนำจากเศรษฐีเปาว่า ถ้าอยากจะรวยต้องลักขโมย และเมื่อทำท่าจะวุ่นวายไปกันใหญ่ เจ้าเมืองหยงจึงมีสารถึงเจ้าเมืองซ่งให้ส่งตัวเศรษฐีเปามายังศาลเมืองหยงเพื่อพิจารณาคดีร่วม ทันทีที่พบหน้าเศรษฐี ลู่ก็ตอบว่าด้วยความโกรธ ท่านสอนวิธีขโมย แต่ท่านไม่สอนวิธีหลีกเลี่ยง หลบเร้นเจ้าหน้าที่แก่ข้า ทำให้ข้าต้องถูกจับ แต่ท่านยังลอยนวล ดูเหมือนท่านจะเข้าใจผิดคำของข้าผิดไปมากนะ คำว่าขโมยของข้านั้นหมายถึง ข้าขโมยเอาจากธรรมชาติต่างหากเล่า แผ่นดินผืนป่าท้องทะเลอากาศสายฝนนั่นไง ข้าฉกเอาจากสิ่งที่พวกเขามี ข้าใช้แผ่นดินปลูกข้าวปลูกพืช ข้าจับสัตว์จากป่าจับสัตว์น้ำจากทะเล ของเหล่านี้ไม่ใช่ของข้าแต่ใจอย่างใด แต่ข้าก็ฉวยเอาจากสิ่งเหล่านั้น ซึ่งกระทำโดยเปิดเผยโจ่งแจ้งมิได้ปิดบังใครเลย ทรัพย์สินเงินทองเสื้อผ้าต่างๆ ก็ล้วนได้จากการลงแรงของข้า ซึ่งข้าก็ยัง และยืนได้ว่าตัวข้านั้นมั่งมีจากการฉกฉวยและการขโมยอย่างแท้จริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำพูดนั้นมีความสำคัญยิ่งนัก ถึงขั้นที่ว่าย้ายภูเขาได้เลยทีเดียว แต่การตีความนั้นสำคัญยิ่งกว่า เพราะการตีความผิดด้วยสติปัญญาอันน้อยนิด มักก่อให้เกิดสิ่งเลวร้ายและความหายนะตามมาได้ ดังนั้นควรฟังและคิดตามอย่างละเอียดรอบคอบ พิจารณาให้ถ้วนทีถ้วนที แล้วจึงตัดสินใจ จบแล้วนะคะ เคล็ดลับเศรษฐี ครั้งหน้า เราจะมี นิทานเล่า จากจีนเรื่องใดนั้น อย่าลืม กดติดตามนะครับ